สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องขยะมูลฝอยเศษอาหารย่อยสลายได้กันค่ะ ขยะมูลฝอยประเภทเศษอาหารที่ย่อยสลายได้คืออะไร ขยะที่สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ภายในระยะเวลาสั้น และมักถูกนำไปใช้ประโยชน์ต่อเช่น การทำปุ๋ยหมักหรือเป็นอาหารสัตว์ ตัวอย่างขยะเศษอาหารย่อยสลายได้ หนึ่ง เศษอาหารจากการประกอบอาหาร เปลือกและเศษผัก เช่น ก้านคะน้า ก้านผักบุ้ง หัวหอม เปลือกผลไม้ เช่น เปลือกกล้วย เปลือกส้ม เปลือกแตงโม เมล็ดและกากผลไม้ เช่น เมล็ดแตงโม เมล็ดมะม่วง กากน้ำผลไม้ สอง อาหารเหลือทิ้ง ข้าว ก๋วยเตี๋ยว อาหารค้างมื้อ เศษขนมปัง ขนมเค้ก เบเกอรี่หมดอายุ ของทอดที่เหลือ เช่น มันฝรั่งทอด สาม เศษเนื้อสัตว์และอาหารทะเล กระดูกหมู กระดูกวัว ก้างปลา หนังไก่ เปลือกกุ้ง เลือดสัตว์ และเศษเนื้อที่เหลือจากการหั่นค่ะ ต่อมาแนวทางการจัดการขยะเศษอาหารย่อยสลายได้ หนึ่ง ทำปุ๋ยหมัก เหมาะสำหรับเศษผักผลไม้และของเหลือจากพืช ใช้ร่วมกับใบไม้แห้งหรือขี้เลื่อยเพื่อเร่งกระบวนการหมัก ช่วยลดขยะและสร้างดินที่อุดมสมบูรณ์ สอง ทำเป็นอาหารสัตว์ อาหารเหลือบางชนิดสามารถนำมาเป็นอาหารไก่ หมู ปลา ควรคัดแยกของที่มีรสชาติเค็มจัด หวานจัด หรือน้ำมันมากออก สาม หมักเป็นน้ำหมักชีวภาพ เปลือกผลไม้และเศษอาหารจากพืช สามารถนำมาหมักกับน้ำตาลได้เป็นน้ำหมักที่ใช้รดต้นไม้ ช่วยบำรุงดินค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสาธิตการทำปุ๋ยหมักค่ะ โดยใช้เศษผักผลไม้ในการทำค่ะ ช่วยบำรุงดิน ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ค่ะ ต่อมาประโยชน์ของการจัดการขยะเศษอาหารอย่างถูกวิธี ลดปริมาณขยะที่จะต้องจัดการในหลุมฝังกลบ ลดการเกิดก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจก ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ลดค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะของชุมชน ผลกระทบของขยะเศษอาหารหากจัดการไม่ดี หนึ่ง ก่อให้เกิดกลิ่นเหม็น ทำให้สิ่งแวดล้อมรอบข้างเสื่อมโทรม สอง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงและสัตว์พาหะนำโรค เช่น แมลงวัน หนู แมลงสาบ สาม ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ขยะเศษอาหารที่ถูกทิ้งในหลุมฝังกลบ ก่อให้เกิดก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่รุนแรงกว่า ซี โอ ทู เพิ่มภาระการจัดการขยะของเทศบาลและชุมชน ทำให้ต้องใช้ทรัพยากรในการจัดการมากขึ้น ผลสรุปนะคะ ขยะเศษอาหารที่เป็นขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย หากได้รับการจัดการอย่างถูกต้องจะช่วยลดปริมาณขยะ ลดมลพิษ และช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ หลังจากที่ฟังมาหวังว่าจะได้รับความรู้เพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ